ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับไม่ทราบว่ารถเก๋งสีแดงหน้าโรงเรียนนั้นเป็นของเราหรือเปล่านะครับถ้าใช่กรุณาไปขยับรถนี้อ๋อ ผมว่าแล้วเชียว <laughs> พอดีจะมีเจ้าของบ้านเข้าบ้านนะครับ หรือถ้าประสงค์จะมอบเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับวันนี้เห็นบอกมีรางวัลใหญ่มามอบให้ด้วยสำหรับเมืองไทยประกันชีวิต ใครที่รีบกลับนะครับถือว่าท่านพลาดโอกาสอย่างใหญ่หลวงนะในวันนี้ นอกจากกิจกรรมดีๆที่ท่านได้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วท่านจะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับ เมื่อท่านได้ลงทะเบียนแล้วก็รับเสื้อเป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้วขอความกรุณาท่านสวมเลยนะครับเพื่อจะได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ ยกเว้นสตาฟเท่านั้นนะครับ ใครที่ใส่เสื้อสีส้มเราถือว่าท่านเป็นสตาฟในกิจกรรมวันนี้และก็ตลอดไป ยินดีต้อนรับนะครับชมรมจักรยานจากบ้านนานะครับ หนังสือที่อยู่ในมือผมอยู่เลยนะครับ เส้นทางในวันนี้นะครับเป็นเส้นทางรอบๆตัวเมืองนครนายกนะครับไม่ใช้ระยะที่ไกลมากนักเนื่องจากว่า เรามีเด็กแล้วก็มามีสมาชิกใหม่ด้วย สตาฟกับพี่เลี้ยงคืออันเดียวกันนะครับยกเว้นสตาฟจะเก็บพี่เลี้ยงข้างทางกลับบ้าน เมื่อท่านรับเสื้อแล้วนะครับท่านกรุณาสวมเลยนะครับยกเว้นทีมงานสตาฟ และใบนะครับใบประชาสัมพันธ์ของบริษัทส่งเสริมประกันภัยนะครับที่ท่านได้รับรองเสื้ออย่านำไปทิ้งนะครับ ถ้าท่านทิ้งท่านจะถูกปรับนะครับเนื่องจากเป็นขยะของสังคม ซึ่งไม่ใช่แนวทางของเราชาวจักรยาน และที่สำคัญท่านสามารถใช้เป็นส่วนลด